เหตุผลข้อที่ 1 คุณคิดว่าเงินนั้นไม่สำคัญต่อชีวิตสักเท่าไหร่นะ คุณคงเคยได้ยินประโยคสุดคลาสสิกที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดถึงเรื่องเงินคือ เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หรือเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของฉัน และคนส่วนใหญ่ที่พูดและคิดในทำนองนี้ ก็คือคนที่ไม่มีเงินซึ่งถูกส่วนหนึ่ง เพราะเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแต่เงินสำคัญต่อการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในโลกมนุษย์นี้ เพราะการเงินทำให้โลกก้าวไปข้างหน้าการมีเงินทำให้คุณสามารถดูแลครอบครัว และคนที่คุณรักได้การมีเงินทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยการมีเงินทำให้คุณอยู่อย่างสุขสบาย ซึ่งตัวเงินจริงๆ นั้น มันมีหน้าที่เปรียบเสมือนกับเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้อะไรๆต่อมีอะไรบนโลกใบนี้ทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ทีนี้หากคุณยังนึกภาพไม่ออกว่าไอ้การที่พูดหรือคิดว่าเงินมันไม่สำคัญต่อชีวิตฉันเลยสักนิด โดยให้ลองเปลี่ยนการพูดแบบนี้กับเงินไปพูดกับคนที่คุณรักดูไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนครอบครัวและว่าพูดกับพวกเขาว่า เธอไม่สำคัญกับชีวิตฉันเลยสักนิด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็จะตีออกห่างจากคุณและเช่นเดียวกันกับกรณีของเงินหากพูดหรือคิดเช่นนั้นกับเงินสุดท้ายแล้วเงิน ก็เลือกที่จะอยู่กับคุณไม่นานแล้วพวกมันก็จากไปและในท้ายที่สุดคุณก็ได้กลายเป็นคนไม่มีเงินสมใจ เหตุผลข้อที่ 2 เพราะในโรงเรียนไม่เคยสอนคุณในเรื่องการเงินและความมั่งคั่งเลย วิชาแรกๆที่คุณนึกถึงเมื่อตอนที่เข้าเรียนคือวิชาอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ เคมี ชีววิทยา ฟิสิกส์และอื่นๆ แต่กลับไม่พบเลยว่าในหลักสูตรมีการบรรจุเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง การลงทุนและอื่นๆ ทั้งๆที่วิชาในกลุ่มหลังนี้ เมื่อทุกคนเรียนจบไปแล้วต้องพบเจอกับมันแทบทั้งสิ้น แต่ในขณะที่วิชากลุ่มแรกหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าตรูเรียนมาทำไมฟระ ไม่เห็นได้ใช้สักกติ เหตุผลเพราะระบบการศึกษาในโรงเรียนนั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้คนเล่นเกมชีวิตแบบรัดกุม และจบมาเพื่อเป็นแรงงานที่มีคุณภาพทำตามคำสั่งกฎระเบียบของที่ทำงานเป็นอย่างดี โดยคุณจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่าคนที่เรียนเก่งๆเรียนจบสูงๆแต่กลับไม่รวยสักกะทีเช่นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หรือคุณครูหรือคนเก่งๆที่เข้าไปทำงานในองค์กรใหญ่ๆกลับเป็นลูกน้องของคนที่เรียนโคตรห่วยในโรงเรียน แต่พวกเขาฉลาดมากในการเรียนรู้นอกห้องเรียนและในชีวิตจริง นั่นเพราะหลักสูตรในโรงเรียนไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสอนให้คนมีความมั่งคั่งนั่นเอง เหตุผลข้อที่ 3 คนในครอบครัวไม่เคยสอนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองว่าพวกมันทำงานกันยังไง เรื่องนี้หนีไม่พ้นแม้กระทั่งลูกคนรวยที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบที่พ่อแม่อวยอย่างกับไข่ในหินเลี้ยงด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่ไม่สอนวิธีคิดวิธีใช้เงินอย่างถูกต้องนั่นอาจเป็นเพราะพ่อแม่ของคุณรักคุณมากจนเกินไปจนทำให้ปรนเปรอลูกด้วยเงินแบบเต็มเหนียว โดยไม่อยากให้ลูกๆลำบากเหมือนเมื่อตอนที่พวกเขายังไม่รวยแต่หารู้ไม่ว่านั่นก็ไม่ต่างกับสุภาษิตไทยที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันความหมายโดยสรุปก็คืออวยลูกตนเองมากเกินไปจนทำให้สิ่งที่ลูกตนเองทำผิดก็กลายเป็นถูก และเมื่อเด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นผู้ใหญ่ในสังคมก็กลายเป็นเด็กที่มีปัญหาในที่สุด เหตุผลข้อที่ 4 คุณไม่เคยถูกสอนให้หาเงินจากช่องทางอื่นเลยนอกจากงานประจำ คำสอนที่เรามักจะคุ้นเคยกับที่ครอบครัวสอนกันมาก็คือตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆทำเกรดให้ได้ดีๆ เพราะเมื่อเรียนจบแล้วก็จะได้มีโอกาสหางานดีๆเงินดีๆ จากบริษัทใหญ่ๆทำ แต่ในขณะที่บนโลกใบนี้มีวิธีการหาเงินได้เป็นล้านวิธี ซึ่งหลักการที่เหมือนกันทุกวิธีเลยก็คือการซื้อขายสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่าที่คุณสร้างขึ้นแล้วผู้คนก็ยินดีที่จะใช้เงินเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับสินค้าหรือบริการที่คุณมีนั่นเองไม่ว่าสินค้าหรือบริการของคุณจะเป็นแรงงาน สินค้า บริการ ไอเดีย ทักษะ และอื่นๆ เหตุผลข้อที่ 5 สื่อหลักและการโฆษณาต้องการให้คุณเป็นผู้บริโภคโดยสมบูรณ์ สื่อและการโฆษณาในกระแสหลักนั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้คนส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคทั้งๆที่ตัวผู้บริโภคเองนั้นกลับซื้อในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ต้องการ ซื้อในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือแม้กระทั่งซื้อในสิ่งที่คุณไม่ชอบแต่เพียงเพื่อให้คนอื่นชอบคุณด้วยซ้ำไป จนถลำลึกไปถึงขั้นที่ว่าหากณตอนนี้คุณไม่มีเงินสดคุณก็สามารถใช้บัตรเครดิตรูดไปก่อนได้แล้วค่อยชำระเมื่อเงินเดือนออกและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชำระเงินไม่ทันสิ้นเดือนจนกระทั่งขอผัดผ่อนเป็นการชำระเงินขั้นต่ำแทนทีนี้ดอกเบี้ยที่คุณถูกรีดจากบัตรเครดิตก็ทำให้คุณโงหัวแทบไม่ขึ้นหลายคนมีบัตรเดียวยังไม่หนำใจต้องมีบัตรที่2บัตรที่3บัตรที่4วงเวียนกันไปจนกลายเป็นหนี้แบบไม่รู้จบทีนี้หนักเข้ามันก็จะลามไปถึงการเอารถเอาบ้านไปจำนองเพื่อนำเงินมาหมุนหนี้บริโภค คุณก็กลายเป็นหมากตัวหนึ่งของเกมการเงินของสถาบันการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคุณเองก็คือคนที่สร้างผลกำไรจากดอกเบี้ยที่พวกเขาคิดจากคุณอีกทีนั่นเอง เหตุผลข้อที่ 6 คุณมีทัศนคติที่ไม่ดีกับคนรวย ซึ่งการมีทัศนคติที่ไม่ดีกับคนรวยนั้นคุณอาจจะรับรู้จากสื่อมีเดียต่างๆผ่านทางโฆษณาละครภาพยนตร์ว่าตัวโกงมักจะเป็นคนรวยอยู่เสมอหรือไม่คุณก็ไม่ยินมาจากครอบครัวเพื่อนฝูงว่าคนรวยไม่ดีคนรวยตาหนีขี้เหนียวคนรวยเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นคนรวยเป็นคนเลวทั้งนั้นและร้อยทั้งร้อยกับคนที่พูดหรือคิดในทำนองนี้พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นคนถังแต่กันแทบทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วเงินเปรียบเสมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ทำให้ผู้ใช้แสดงตนหรือส่งสารของผู้ใช้ไปได้กว้างไกลมากยิ่งขึ้นซึ่งหากคนใช้เป็นคนไม่ดี เงินก็จะช่วยให้พวกเขาทำเรื่องไม่ดีได้อย่างมหาศาลแต่ในทางตรงกันข้ามหากผู้ใช้เงินเป็นคนดีเงินก็จะทำให้พวกเขาทำดีได้อย่างมหาศาลเช่นกัน ซึ่งคำถามแรกที่คุณควรถามกับตนเองก่อนก็คือคนรวยเป็นคนไม่ดีจริงๆหรือ และหากคำตอบของคุณคือคนรวยเป็นคนไม่ดีชาตินี้คุณก็จะไม่มีวันรวย เหตุผลข้อที่ 7 คุณไม่มีความรับผิดชอบต่ออนาคตทางเงินของตัวคุณเอง หากตอนนี้การเงินของคุณมันห่วยแถมคุณยังชี้นิ้วโทษคนนู้นคนนี้ว่าเป็นเหตุที่ทำให้คุณยากจนข้นแค้นโทษรัฐบาลว่าห่วยแตกโทษเศรษฐกิจไม่ดีโทษคนในครอบครัวโทษเพื่อนร่วมงานโทษหมาโทษแมวโทษฟ้าโทษฝนแต่กลับไม่เคยคิดจะโทษตัวเองเลยเพราะทุกครั้งที่คุณยกมือขึ้นชี้นิ้วด่าคนอื่นอยู่นั้นในมือของคุณกลับมีอีกตั้ง3 นิ้วที่ชี้มาหาตัวคุณเอง ดังนั้นหากการเงินวันนี้ของคุณมันห่วยนั่นเป็นเพราะความรู้ทางการเงินของคุณมันห่วยเองต่างหากและเมื่อคุณรับรู้ว่าตนเองมันห่วยเรื่องการเงินสิ่งที่คุณจะตระหนักได้ก็คือถ้าเช่นนั้นตัวเองก็ต้องเรียนรู้เรื่องการเงินให้มากขึ้นเรียนรู้ช่องทางการเงินด้วยวิธีใหม่ๆเรียนรู้การบริการการเงินเรียนรู้การออมเงินเรียนรู้การนำเงินไปลงทุนแต่หากคุณยังบ่นอีกว่าทุกวันนี้ทำงานหาเงินก็แทบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วทีนี้คำถามที่คุณควรถามตัวเองก็คือหากวันนี้คุณยังมีเวลาเล่นเกมดูหนังอยู่ นั่นแสดงว่าคุณยังมีเวลาเหลืออยู่แต่คุณเลือกที่ใช้ไปกับอย่างอื่นแทนมากกว่าซึ่งคุณไม่จำเป็นที่จะต้องงดดูหนังงดเล่นเกมเพียงแต่ให้คุณจัดสรรเวลาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้มากกว่ากิจกรรมยามว่างแล้วลองดูผลลัพธ์ว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปดีขึ้นจริงหรือไม่เมื่อเทียบกับตัวคุณเองในอดีตที่ผ่านมาที่ไม่เคยสนใจหาความรู้ในเรื่องเงินมาก่อนเลย